คุณแม่อายุเท่าไหร่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไหมทำไมหน้าถึงดูเต่งตึงจัง คุณแม่อายุ หกสิบสาม แล้วนะทุกคน โบท็อกซ์นี่ไม่ได้ฉีดเลยทำไมถึงหน้าดูเต่งตึงจัง เดี๋ยวเราไปถามคุณแม่กันนะคะ ว่าทำไมคุณแม่ถึงไม่เลือกฉีดโบท็อกซ์แล้วคุณแม่ใช้อะไร แต่ว่าหน้าแม่ยังดูเต่งตึงอยู่ แม่ไม่ได้ฉีดนะทุกคน แม่ไหนลองบอกซิว่าทำไมแม่ถึงไม่เลือกฉีดโบท็อกซ์
อ้าว ก็แม่มีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณอยู่แล้ว ช่วยให้กระจ่างใส และที่สำคัญช่วยลดริ้วรอยได้ดีด้วย
โดยไม่ต้องฉีดพึ่งโบท็อกซ์เลยใช่ปะ
ไม่ต้องค่ะ
แล้วคุณแม่ใช้อะไรอยู่
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ
คนถามเยอะมากไหนส้มขอดูหน่อยสิ เป็นอะไรอะแม่
นิสิตเซรั่มค่ะ
อ๋อตัวนี้นี่เอง นี่นะคะทุกคน
อืม
เคล็ดลับของคุณแม่นะ คุณแม่ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์นะ เดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณที่คุณแม่ใช้แล้วเห็นผลกันนะคะ
ใช้ทาวันละสองครั้งเช้าเย็นค่ะ นี้เลย
แม่ดูเต่งตึงมากเลย
ว้าว